เดี๋ยววันนี้โค้ชปูแน่นจะมาสอนวิธีการฝึกแกนกลางลำตัว ให้คุณสามารถเผาไขมันไปพร้อมๆกันได้เลยครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันครับผมผมมีสิ่งดีๆมาเสนอครับ นี่คือ Formula X ครับ เป็นอาหารเสริมที่โค้ชปูแน่นเป็นคนคิดค้นขึ้นครับผม ถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ บอกเลยว่า Formula X ของจริงครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชปูแน่นครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะผม มาในคลิปนี้ครับผมอีกแล้วครับ ก็คือจะมาสอนวิธีการฝึกแกนกลางลำตัวอย่างไร ให้เราสามารถเผาไขมันได้โคตรเยอะเลยครับผม หลายคนเนี่ยบอกว่าโค้ชปูแน่นมึงมากับท่าพิสดารอะไรพวกนี้แล้วผมเล่นท่าท้องอีกแล้วนะครับเล่นกล้ามเนื้อหน้าท้องอีกแล้วผมบอกก่อนนะไอ้ท่าเล่นหน้าท้องพวกนี้นะมันมีเป็นร้อยร้อยท่านะครับถ้าเกิดว่าเรานะผมมีคลังท่าไว้เยอะมากพอ ถ้าเกิดว่าคุณมีท่าเป็นร้อยท่าอยู่ในพจนานุกรมของการฝึกของคุณเนี่ยนะครับผมจะทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะยืนระยะการฝึกได้อย่างมีประสิทธิภาพ และที่สำคัญเลยคือคุณจะไม่มีวันเบื่อกับการเล่น weight training ของคุณเลยครับผมและนี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งท่าครับผมที่ผมจะมานำเสนอครับคือท่า Renegade Row to Y Mountain Climber นั่นเองครับวิธีการครับคือเราจะใช้ตัวของดัมเบลนะผมถ้าเกิดว่าเราสามารถใช้ตัวของดัมเบล Hex ก็คือตัวที่มันเป็นแบบเหลี่ยมๆอย่างเงี้ยได้นะครับก็ใช้แบบนี้จะดีกว่านะครับมันจะมีความมั่นคงมากกว่า แต่ถ้าเกิดว่าบ้านใครที่เป็นดัมเบลแบบกลมๆนะครับผมผมแนะนำว่าให้คุณพยายาม control ไว้ดีแค่นั้นพอแล้วนะครับจบแล้วเนาะวิธีการฝึกครับผมคือเราจะใช้ดัมเบลสองข้างนะครับวางเป็นมุม สี่สิบห้า องศาเอียงลักษณะนี้นะครับผมเสร็จแล้วเราจะอยู่ในท่า High Plank นะครับ ความกว้างของเท้าเท่าหัวไหล่นะครับผมเราจะอยู่ในท่าเตรียมวิดพื้นนี่แหละนะครับเสร็จแล้วนะครับผมท่า Renegade Row คือท่าที่เราดึงดัมเบลเข้าหาเอวใช่ปะท่านี้ว่ายากแล้วว่าเกร็งแล้วว่าเผาแคลอรี่เยอะแล้วนะครับผมคือจะเป็นแบบนี้นะคือแบบตึ้ม ตึ้มอันนี้คือ Renegade Row นะครับแต่เราจะมีการผูกท่า Y Mountain Climber เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยคือการฝึกแกนกลางลำตัวที่มีการเผาแคลอรี่เยอะครับผมก็คือท่านี้นะครับท่า Y Mountain Climber คือท่านี้นะก้าวเท้าเหยียบตึ้ม ตึ้ม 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 อันนี้คือ Y Mountain Climber ถ้าเกิดใครเคยเล่นท่า Y Mountain Climber แล้วนะครับคุณจะรู้เลยว่าท่านี้นะโคตร burn จริงครับผมดังนั้นเราจะเอาสองท่านี้มาควบรวมกันครับวิธีการจะเป็นแบบนี้ครับผมคือเราอยู่ในท่าเตะวิดพื้นใช่ไหมนะครับเสร็จแล้วเราจะดึงเข้าหาตัวก่อนปุ๊บหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งไปต่อนะครับสอง สองเก้าสองอีกข้างหนึ่งสองนะครับผมดึง เก้าตึ้ม สามนะครับ จะเป็นลักษณะนี้ดึงขวาหนึ่งครั้งดึงซ้ายหนึ่งครั้งก้าวเท้าขวาหนึ่งครั้งก้าวเท้าซ้ายหนึ่งครั้งนับเป็นหนึ่งครั้งทั้งสี่ movement นี้นะนับเป็นหนึ่งนะครับผมเราทำกันทั้งหมด แปดถึงสิบสอง ครั้งต่อเซตครับจำนวนเวลาที่เราจะพักระหว่างเซตอยู่ที่ หกสิบถึงเก้าสิบ วินาที และกลับมาทำใหม่เป็นจำนวน สามถึงห้า เซตครับ คุณจะเจอมิติใหม่ของการฝึกแกนกลางลำตัวของคุณครับผม คุณจะเจอว่ามันสนุกขึ้น มันท้าทายมากขึ้น และที่สำคัญเลยคือมันช่วยเผาไขมันให้คุณได้โคตรเยอะเลยครับผม เดี๋ยวผมทำให้ดูหนึ่งรอบแบบเต็มๆนะครับผมทำให้ดู สิบ ครั้งนะครับ มา เหนื่อยโชว์ไง <laughs> มาพร้อม ดึงอึ๊บ ดึง เก้า หนึ่งนะครับมาต่ออัพ อัพ เก้า สอง อึ๊บเก้า สาม หนึ่ง หนึ่ง เก้า สี่โอเริ่มเก่งท้องอึ๊บ อึ๊บ เก้า ห้าพยายามทำตัวนิ่งไว้นะครับอึ๊บ อึ๊บ เก้า หก เก้า เจ็ดอีกสามที่มาดึง ดึง เก้า แปดอีกสองครั้งอึ๊บดึง ดึง เก้าอีกทีหนึ่งอึ๊บ และเก้าไปสิบโอ้ย ของเกร็งกริบครับ ก็ลองเอาไปตามกันดูครับผมนะครับสนุกมันแล้วก็เดือดจริงๆครับผมนะครับได้ผลดีอย่างไรก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปเป็นกำลังใจให้โค้ชปูแน่ด้วยแล้วกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับผมทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นเพียงแค่คำแนะนำเท่านั้นครับคุณจะทำหรือไม่ทำมันก็เรื่องของคุณ